สบายดีพี่น้องพ้อกันนี่แล้วพี่น้อง ลมหนาวแล้วพี่น้อง ครั้งแรกมื้อแรกในช่องเฮาเนาะ ที่หลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว มาหาเลาะขุดเบิ่งกบพี่น้อง ฮูแรกอีกอันนี้นะ
เลิกค่ะ
บ่ฮู้ว่าสิพ้ออิหยัง เลิกบ่เธอ
อืมเลิกก็ได้
<coughs> ดินเป็นดินที่แข็งๆนะพี่น้อง เฮ็ด ฮูแรกฮูแรก ว้าย เสียงกรีดลั่นทุ่งนา
อุ้ยตัวบักใหญ่นะ
กรีดลั่นทุ่งนาแล้ว แจ๋ว โอ้มาเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนะมื้อนี้แบบมื้อแรกเลยเด้อตั้งเกี่ยวข้าวแล้วมารอขุดในนาตัวเองนี่ แถวนาตัวเองนี่นะพี่น้องเปิดฮูแรกอีก อืมพ้ออยู่บ่แม่นอยู่บ่กบน่ะ เบิ่งดีๆได้งูบ่จัก
จักแล้ว
เอ้า ลุ้นเบิ่งพี่น้องลุ้นเบิ่ง
โอ้ดินกระแข็ง
ขวัญเมื่อกี้จนกรีดเสียงดังเลย กรีดดันลั่นทุ่ง กดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องกรีดดันลั่นทุ่ง ซ้อนสิบผู้บ่จักฮู้น้อยๆนี่ก็ <coughs> กรีดเมื่อกี้หั่นบ่ฮู้ว่ากรีด งูหรือกรีดกบ หรือว่ากรีดกระปู
กิน กินลึก
บ่ว่าติปุดออกมานะ
พูดออกมากับเตรียมเออ แข็งดินก็ได้
เจอบ่เจอบ่
เออก็ เมื่อย
เอาอีก แย่แย่ติกอกกอกเบิ่ง
เนี่ย
แน่สุดบ่
บ่
อ้าว เรียกว่าสุดละ
ขี้ดินอันนี้อะไรบ้างยับไป
เมื่อนะทำแม่แล้วขุดให้เดียว ได้แปดตัว แม่เฒ่าแล้วขุดมือนะ
เย้
มือเขาคนเข่ามือสุดท้ายนะพี่น้อง ไถบ่เบิ่ง คือบ่จกเอา มันก็มุ่นแล้ววะ
กระปู
นายกรีดลั่นบ้านนั่นเด้ <coughs> กรีดลั่นทงนา ครับป่าทงนา ให้นาก็เจอกระปู
เห็นบ่ตีนมัน
โอ้เจอแล้ว จกเอาติละมันสิตายนะ หูเดียวนี่พี่น้องใช้เวลาไป สามสี่ นาที ดินแข็งแน่ แข็งนะดินดากพี่น้อง มันบ่ได้คือดินทรายได้ มาเบิ่ง ลุ้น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 เบิ่ง หน้าตากบสิเป็นจังได อ้าวผิดหวัง ฮันว่ากบ ออกมาเป็นกระปูจ้อย ซ้อนสองผู้ประจัก อืมได้ไหม
อ้าวสตา
อ้ายมาแล้วซ้อนสอง กรีดดังๆเลย
จับได้ไหม
ฮะ
จับ
อ๋อจับมาจับมา จับมาซ้อนสองรถ มาแล้วซ้อนสิบผู้ประจักษ์เขากันยังวะ หูเดียวใช้เวลาหลายนาที
เบิดแล้ว
ซ้อนซองอะไรพี่น้องหูเดียว บ่แม่นว่าสิเป็นคอนทอกคอนเทนต์นี่ยังได้มาซ้อนซองอะไรนี่แหล้ว
เอา
นั่นเจ้าพอแล้วพอปนแล้วพี่น้องท่านี้ ซ้อนซองแล้วก็ซ้ำกันคักอะไร อะโก้ยเจ๋ว เลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง <coughs> มันก็ได้สองโตพอ หูแรกนะคือขนาด หูต่อไปไล่วีแววยังคุยยังก็
คุยหนูคุยหนู
คุยหนูพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าหนูอีหยัง สุดละ
มา
<coughs> มันปุดออกไปนี่เฮ็ดได้บัด หนูไอ้ ตัวขาวน้อยว่าจักพี่น้อง
มันขึ้นมาในนี้
อยู่ในไร่นานี่แหล้วเฮาก็ รออยู่ ซ้อมอยู่
เตรียมเด้อ
เตรียมไล่บ่ ไล่ก็ไล่มือเดียวนี่แหล้วมือหนึ่งก็จับกล้อง มือหนึ่งก็จับไม้รอ นี่บ่หูแปว แม่นบ่จักนี่
มันไปบ่ไกลนะ
อย่าไปจกแล้วมันกัดมือเลย
นี่น้ำอยู่ทาง
คนแล้วก็ขุดดันไว้เจ้า <coughs> ขุดดันไว้เจ้า เนาะพี่น้อง อยู่ในนี่บ่จัก มองข่อยแย่เด้บ่จัก
พี่พี่มันมาทางพี่
ฮะ
มันมาทางนี้
หลังจากที่ได้กบไปสองตัวมาเจอคุยหนู แล้วก็สิมาลองเบิ่ง
ไม่โห
ฮะ
อยากมันออก
จักมันมีหนู
เขาอยากได้เป๊ปปี้
จักมันมีหนูหรือบ่มี เนี่ยมันออกเลย หักเห็นมันเอาอันขี้ตัวเฟืองเข้าไปเล่นอยู่ได้พี่น้อง อยู่อยู่บ่จัก
มันอัดไปอยู่มันรู้
นี่ๆๆเท่านี้แม่นอลีฮู้นี่แล้วปุดออกมาเมื่อกี้นี่อย่าไปเอามือมันสิกัด
ว้า
มันกัด
เอาอย่ามันออก
มันมันค่อยสิเหยียบไว้
เอาอย่ามันมีผู้ใหม่อะจัก เฮ้ย ทางผู้
หนูน้อยไปจักเบิ่งนะอันบ่หนูตัวขาวก็น่าสิเป็นหนู หนูนา ระวังมันสิออกทางเจ้านะ อย่าใส่ถุงมือเลยไหม
บ่
อย่าไปคุบได้มันกัดมือได้ คอยคุดคอยคุดอย่าไปโจก มันสิกัดมือนั่น นี่แล้วมันปุดออกมันออกมาจากกี้นี่
หูมันขึ้นมาหน่อยนึง
มีหูเดียวนี่แล้ว
มันเอาดินอ้นไว้
แม่นบ่
เออ
นาน
พยายามลอยไป
เอาเสื้อติเสื้อกับพี่น้องวันนี้แกเสื้อแขนยาวมาอุดหูทาง
เอาใส่ได้ไหน่
อยู นี่เขาอนุญาตนะพี่น้องมองตีนว่าใส่เหยียบนี่
บ่
พี่น้องนี่นี่
เห็นแล้ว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 
นี่นี่นี่
เห็นแล้ว
ใจ เห็นใช่บ่เออนี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่นี่
โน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 
บ่ฮู้ยังบ่ฮู้ว่าเป็นหนูอีหยังเดี๋ยวมือมันกัดมือได้
มันบ่กัด มันบ่ได้จับทางอันนั้นมัน
เบิ่งดีๆจับดีๆขนาดก็จับคอโลด เมียเฮามันบ่ได้ย้านนะพี่น้อง อ้ายลูกมัน ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยพี่น้องปล่อย ปล่อยพี่น้องบ่ได้ดอกน้อยโพดอืม ปล่อยพี่น้องไปพี่น้องยาวต่อ บ่น่ะคุย คุยหมดที่บ่ <coughs> คุยหมด เลาะอีกก่อนพี่น้อง ภาพก็สิมัวแหน่จักหน่อย
ออกนอกวะ
ออกบ่ ออกที่ออกไปหาเบิ่งกันจะคุยก่อน จังขึ้น หู <coughs> หูแรกน่ะมานน่ะดีได้สองโต มันหูต่อไปเอาไปได้ก็ลอยเอาไปได้ก็ลอย บาดเนี่ยกำลังเขาก็เริ่มเบิดแล้วได้ เที่ยงมันสิสิบเอ็ดโมงละ นี่ได้สะเธอ เออบ่แม่นเนาะเด็กนึกว่าคุยหนู คันว่าขุดหนูเมื่อกี้ขุดไปขุดมาเจอหนูนา หัวใหญ่ตัวน้อยๆปล่อย ตัวตัวเพื่องไปในห้อยขีดนี่แน่เสือบ่แม่นบ่นี่ หมกกบ นี่แน่เธอนี่ บ่เป็นตาบ่ ขังงัวไว้ในคอกในสวนนี่แหละ ไม่ได้ปล่อยไปทางใดดอกงัว สี่ สี่โตพวก กินหญ้าอยู่นี่เบิดปีก็บ่เบิดดอกคิดว่าได้ กินเพื่องหั่นแหละ <coughs> ว่าจะขายเพื่องอยู่กล่องละห้าร้อยก็ มันบ่มีผู้ใดซื้อ <coughs> เขาสิกล้าซื้ออยู่บ่กล่องละห้าร้อย โอ้หลายเติบได้ เพื่องกล่องละห้าร้อยก็หลายเติบเด้อ คันคันเฮ็ดอันนั้นไว้ก็ ได้ขายอยู่ดอกให้เขาอัดให้ สองกล่องก็พันหนึ่ง มันไก่เด้ เอากล่องละห้าร้อย <coughs> คันอยู่ไก่มาซื้อก็เอาใช้กล่องละ สี่ร้อย งัวสี่โตนะครับบ่เอาเพื่องไว้ก็งัวก็บ่หิวดอก
นี่ได้สบแม่นคุยหนู
หืม
อันนี้ คุยยัง
เออก็แม่น
หนูบอก
คุยหนูอีกแล้วเนาะ ตัวน้อยอีกแล้วนะเบิ่งนี่ คุยหนูตัวน้อยอีกแล้ว หนูนาอีกแล้ว ว่าแต่ว่าหนูนาไปขุดไปเป็นตัวใหญ่ออกมาก็มีได้หนู ลองเบิ่งเถอะ โอ้ยหนูอันนี้ก็ได้ใส่หูนะ เอาคือบ่เห็นหูบาด
มีหูก็
มี คือคุยนะก็ เขาเจ้าขุดไปก่อนนะเด้ มันแม่นแม่เฒ่าบ่ขุดนั่นเด้พออีกแล้วหู
ฮะ
เอาอีกแล้วพี่น้อง เจอหนูอีกตัวน้อยอีกแล้ว <coughs> แห้งก็หูน้อยอีกตัวน้อยนั่นแหละ มันไปทางใดหูแปวนะ
ไป
มาทางข่อยอีกแล้วบ่ ตัวน้อยอีกแล้วพี่น้องเอออ้าวมันกัดได้กัดบ่ ฮะ
บ่
ปล่อยอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เจอตัวน้อยอีกแล้ว โอ้สะอ่อนผักกระแยงนะพี่น้อง หลายกระดอก อาจสิเป็นภาพสุดท้ายท้ายสุดแล้วบ่จากโทรศัพท์เฮานี่ คันเฮาบ่ไปเปลี่ยนหน้าจอนี่เรียบร้อยแล้ว มีมาอีกสองเส้นบัดนี้สองสี่หกเส้นล่ะ หึหูกบเหรอ โอ้ปอแย่เบิ่งดู
เฮ้ย
ขุดเบิ่งก่อนจักบาทจังแย่เบิ่ง ก็เลยบ่ได้ฮอดกบ เจอแต่คุยหนูน้อย อืมพอแย่มันก่อน หูใหญ่อีหลอ แข็งกระโดบ่
บ่อยู่แล้ว
หันหาแย่ลงไปแล้วมันบ่สะเทือนแล้วแสดงว่ามันหนีแล้วพี่น้อง <coughs> หึ คุยยังคุยกบเหรอฮูกบเหรอ อืมจุ่มอยู่นำกันบ่ สิบ่ได้บ่จักโตพี่น้อง ใส่หม้อยบ่ บ่เจอเลยบ่เธอ
นี่เลย
เอาแล้วพี่น้องเราก็จะได้ลาพาจากปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขุดฮูกบก็ฮูแรกก็หมานสองฮูต่อไปจบฮูที่สามที่สี่ก็ ซอยม้อยขุดหนูสองคุยก็เจอหนูนา ไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะสบายดี